วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลาย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ใกล้จะลอยกระทงแล้ว ดูสิ
ใช่
ตอนนี้พระจันทร์ดูพระจันทร์หู พระจันทร์ใหญ่มาก พระจันทร์เต็มดวงนะ ถ้าถึงวันลอยกระทงพระจันทร์ก็จะเต็มดวงเลยไบร์ทแต่ว่าวันนี้พ่อแบงค์มีของเล่นที่เขาชอบเล่นกันวันลอยกระทงมาด้วย
นี่ไง เจอแล้ว
รู้ไหมคืออะไร
หนูคิดได้แล้วไฟเย็น
มีไฟเย็นใช่ไหม
ใช่ไฟเย็น
เล่นไหมเล่นไหม
เล่นเล่นเล่นไฟเย็นอยากเล่นไฟเย็น
แม่กิฟช่วยหน่อย
แม่ทำไฟเย็นให้หน่อยแม่มันต้องจับตรงไหนหนูไม่รู้หนูจะไม่ได้
อยากเล่นไฟเย็นไหม
มาเดี๋ยวไปสอน
แต่ว่าไฟเย็นเนี่ยเด็กๆเล่นได้แต่ต้องให้ผู้ปกครองดูด้วยนะ ต้องอยู่กับผู้ปกครองเพราะว่าถึงไฟเย็นแต่เราก็ห้ามจับไปที่ไฟนะลูกห้ามจับไฟเย็นนะ
ใช่ ห้ามจับตรงที่มันเป็นสีดำ
ใช่ แล้วก็ตรงที่มันเป็นประกายไฟก็ห้ามจับ
พ่อหนูไม่เคย ทำแล้วอ่ะหนูไม่รู้ว่าต้องจับตรงไหนอย่าใบสอน
โอเคเดี๋ยวแม่กิฟสอนนะ
ใบสอนได้
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ต้องจับตรงไหน
ไฟเย็นก็จะเป็นคล้ายๆธูปเลย
แม่ขอหน่อยขออัน
คนละอันเลยนะ
นั้นมา
คนละอันคนละอัน
วิบิงจับตรงนี้
จับตรงปลายนะลูกจับตรงปลาย
จับลงไป
ตรงปลายเลย
ปลายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่จับตรงปลายแล้วก็
นี่เลยจับ ห้ามไปจับใกล้อย่างนี้
ใช่ใช่
ปลายใช่ไฟมันก็จะไม่โดนจะ
ตอนนี้นะครับน้องไบร์ทกำลังจุดไฟเย็นอยู่
ทำไมอ่ะ มันช้าจังเลยอ่ะ มา
ใช่มาแล้ว
ว้าสวยมาก
สวยไหม
บิงอ่ะรอก่อนก็ได้
โอ้
ดู
โห
เขียนได้ด้วย
ใช่เป็นประกายเลยอะลูก
ได้
ชึบ
เดี๋ยวแม่จับมือด้วย
โอ้สวยมาก โอ้โห
มันไม่ร้อนหรอก
สวยจังเลย
ถ้าหมดแล้วว่าถ้าไฟเย็นหมดแล้วไบร์ทก็ต้องเอาไปทิ้งเลยนะลูก
อุ้ยเมื่อกี้ได้ค่ะ
เฮ้ย มีกระเด็นลงพื้นด้วย
ชึบ
ต้องทิ้งถังขยะดีๆอ่ะบิง
เดี๋ยวเรามาดูของน้องบิงบ้างนะ
เฮ้ย มาทิ้งอันนี้ไปแล้วอ่ะ หยิบไปทิ้งได้ไหมอ่ะ
มาแล้วของน้องบิงมาแล
นี่สวย้สวยไหม
ว แม่กิฟช่วยบิงจับมือโอเคถ้าบิงไม่กลัวบิงก็ถือได้นะลูก นี่ดูของน้องบิงนี่ไบร์ท
อุ้ยแม่ระวังนะ
ของน้องบิงสวยไหม
เดี๋ยวมันจะ
มันไม่ถึงมันไม่โดน
ของน้องบิงก็สวยเหมือนกันนะ แม่กิฟปล่อยได้
แม่
ไม่นี่ไงแม่จับ้มือไว้
ถือได โอ้น้องบิงก็จะกลัวนิดนึงใช่ไหมลูกหนูกลัวไหม
พอน้องบิงเคยโดน
ไป
นี่เห็นไหมไม่ร้อน
สิแม่ไม่ปล่อยอ่ะ
ไม่ร้อน
อ๋อไม่ร้อนเพราะว่าเราจับปลายๆใช่ไหม
ใช่เราไม่ต้องจับใกล้ตรงนี้ เมื่อตอนครั้งแรกที่บิงเล่นน่ะบิงจับใกล้ไง
นี่ไง
อ๋อตอนนั้นคือบิงอ่ะจับ
ยังไม่รู้ใช่
ใกล้ตรงไฟนิดนึงก็เลยร้อน
จับตรงนี้ไม่ร้อนเลยใช่ไหมบิงร้อนไหมไม่ร้อน
ถ้าจับตรงปลายมันจะไม่ร้อน
นี่ งั้นเดี๋ยวลองไปขอไปทิ้ง
อ่ะเดี๋ยวเราให้เด็กๆเล่นอีกคนละอันนะ
ได้คนละอันสองอันเอ้ยคนละอันเหมือน
ใช่
เอามา
แต่
กัน
กินสิ
น้องไบร์ทอย่าลืมนะห้ามไปเล่นคนเดียวนะลูกใช่ต้องเล่นกับผู้ปกครอง
ใช่
เล่นกับพ่อกับแม่
หนูกลัวแม่
กลัวอะไรมันยังไม่
เปิดนี้
อ๋ออันนี้ไม่ได้เปิดมันไม่โดน
อ่ะเรามาจุดพร้อมกันเลยครับ
บิงจับเป็นแล้วบิงไม่ร้อนแล้วบิงรู้แล้ว
นี่มาแล้ว
จับไป
งั้นเดี๋ยวน้องใบขอทำก่อนนะ แม่เก็บด้วย มันจะช้านิดนึงอ่ะไม่เจ็บเลยนะ
ใช่ให้ตอนจุด
โอ้
มาแล้ว
หัวใจ สวยมาก
สวยมากๆเป็นประกายเลยอะไบร์ท
ไบร์ทรู้ไหมตอนสมัยอะพ่อแบงค์จีบแม่พ่อแบงค์อะเอาอันนี้จีบแม่เลย
พอแบงค์วาดเป็นรูปหัวใจได้ด้วยนะ ใช่ใช่วาดเป็นรูปหัวใจได้
แล้วก็ส่งมาให้แม่
ใช่ แล้วก็วาดเป็นรูป A B C ก็ได้
หมดแล้ว เกือบไป
โอเคเรามาดูน้องบิงกันนะ น้องบิงมาแล้ว
สวยจังลิง
สวยไหมไบร์ท
ว่าเป็นรูปวงกลมเหรอคะ
โอ้โหบิงวาดเป็นรูปหัวใจเหมือนกันน่ะ โหพ่อแบงค์เห็นเป็นรูปหัวใจจริงๆด้วย
บิงสวยจัง
โอ้โห น้องไบร์ทรู้ไหมวันลอยกระทงอ่ะเขาก็จะมีชื่อว่าการละเล่น จุดเทียนเล่นไฟ
เล่น ออก
เผาเทียนเล่น
เผาเทียนเล่นไฟใช่ไหมแม่กิฟ
เผาเทียนเล่นไฟ
ใช่ลอยกระทงที่สุโขทัยเขามีกิจกรรมเผาเทียนเล่นไฟด้วยนะ
บายบายระวังร้อนไม่เล่นเทียน
ใช่เทียนต้องวางเฉยๆลูกห้ามหยิบออกมานะลูก เพราะว่ามันร้อน
กลิ่ นมันหอมนิดนึงอ่ะ
ใกล้หมดยังแม่กิฟ
เหลืออีก4 อัน
อีกคนละอันอีกคนละอันแล้วเดี๋ยวพอเลยนะ
โอเค
ไม่อยากเอาก็ไม่ต้อง
เรามาดูของพี่ไบค์ก็ได้
ใบจะจับตรงนี้เลย
จ้า
นี่จับตรงนี้
จับไปปลายเลยลูก
ลาเล่น
จุดเลยลูก มาแล้วตอนนี้ไบร์ทเริ่มจุดเก่งแล้วถ้าไบร์ทวิ่งอ่ะ โอ้โหไปวิ่งไปวิ่งว้าวว้าวหมุนเลยไปหมุน ไม่กิ้วก็มา โอ้เรามาใกล้กันเลยสองคนน่ะ โอ
เจ้าจงก้ลายเป็นน้องไบร์ท้
โอ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้นะครับแม่กิฟก็เล่นสนุกกับลูกเลย
มีอุ้ย
แม่กิฟหมุนแม่กิฟหมุนหมุน เวลาเราเล่นน่ะเราก็ห้ามไปใกล้คนอื่นนะใช่ไหมแม่กิฟ
ใช่
ห้ามไปยืนใกล้ๆคนอื่นห้ามไปแย่กันตอนเราเล่นไฟเย็นน่ะเราต้องเล่นยืนคนเดียวแล้วก็อย่าไปใกล้คนอื่นไม่งั้นอาจจะโดนได้
โอเค
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย
แล้วก็กระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งใช่ไหมคะบ๊ายบาย